สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชม วี โอ ชำแหละแหลกของเรานะฮะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับผม ก็ในช่วงนี้ก็มีสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ สถานการณ์ค่อนข้างน่าจะเป็นห่วงเลยทีเดียว วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวแล้วก็ชำแหละแมสตัวนี้กันนะครับผม แมสผ้านะ อันนี้เป็นแมสผ้าผมใช้เองนะ เราจะมา รีวิวกันว่าจะมาชำแหละนะฮะ ชำแหละว่าข้างในนั้นจะตรงตามข้อมูลที่ เขาโฆษณาหรือเปล่านะฮะ เรามาดูกันว่าแมสผ้าตัวนี้เขา โฆษณาอะไรไว้บ้าง มาดูกันเลย แมสผ้ารุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น GW รุ่น Anti พี เอ็ม สองจุดห้า Mask นะฮะ เป็นหน้ากากผ้าป้องกัน สาม ชั้นนะฮะ สามารถป้องกันฝุ่นและยับยั้งแบคทีเรียได้ ชั้นนอกและชั้นในผลิตจากผ้าคอตตอนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นกลางมีแผ่นใยที่ทำหน้าที่กรองฝุ่นและยับยั้งแบคทีเรียในตัวนะครับ ตัดเย็บและดีไซน์จากผู้มีประสบการณ์ สัดส่วนวัดจากจมูกไปคาง สิบสอง เซน และแนวขวางขนาด ยี่สิบสาม เซนติเมตร เป็นแบบ free size สามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิง สินค้าสามารถนำไป ซักและนำมาใช้ใหม่ได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ครั้ง ขึ้นอยู่กับวิธีการซักและดูแลรักษานะฮะ เรามาดูกันว่า ข้างในแมสเป็นอย่างไรกันดีกว่านะฮะ ว่าจะตรงตามข้อมูลที่ เขาโฆษณามาหรือเปล่านะฮะ มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากดูที่ตัวผ้าก่อนนะครับผม ตัวผ้านี้ก็มีขนาด จับดูนะ ก็มีขนาดที่ว่าหนาปานกลางนะ ทุกคนไม่ได้หนามากนะ สัมผัสดู ถ้าเกิดสัมผัสดูก็จะรู้ว่ามันมีสามชั้นจริงๆนะครับ เนี่ย จับดู ผ้ามีชั้นนอกชั้นในด้านหน้ามีชั้นกลางด้วยนะ หลังจากที่สัมผัสนะ จากประสบการณ์ที่ผม ใช้มานะ แมสตัวนี้นะ ถ้า ซัก แล้วนำมาใช้จะไม่รู้สึกอึดอัดนะทุกคน แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซักหรือว่าลืมซักสัก สองสาม วันก็จะมีการเริ่มรู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นกรองหรือเปล่า อาจจะแบบกรองฝุ่นเอาไว้เยอะแล้วเต็มที่แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันอึดอัด นะ ถัดมาเขาบอกว่า วัดจากสันจมูกไป คาง แมสตัวนี้จะมีความ ยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะทุกคน จากจมูกนี่คือสันจมูกนะทุกคน สันแล้วก็ไปคางนะ เรามาดูกันว่าตรงตามข้อมูลหรือเปล่า นี่นะ สิบสองเซนนะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าความยาว ผมว่ามันวัดยากวัดอย่างละครึ่งแล้วกัน ความยาวแนวขวางนะทุกคน ยี่สิบสามเซน จากตรงนี้นะทุกคน ได้ สิบ สิบเอ็ดเซนครึ่งนะ ครึ่งกว่าๆนะ เรามาวัดอีกข้าง นี่นะ สิบเอ็ดเซนครึ่งนะ น่าจะประมาณ ยี่สิบสามเซนนะทุกคน ความกว้างความยาวนะครับผม อ่า ผ่านนะฮะ เรื่องความยาวผ่านนะครับผม ขนาดผ่าน ก็ถัดมาก็ได้เวลาที่เรารอคอยนะครับผม การชำแหละนะฮะ เราจะมาดูข้างในกันว่า ข้างในมีสามชั้นจริงหรือเปล่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า แมสตัวนี้นะ คือแมสที่เราใช้จริงนะ ผมเป็นคนใช้เองนะ แล้วก็ได้ผ่านการใช้งานมาหลายวันนะ ไม่ได้ ไม่ได้ซักนะทุกคน เพื่อที่ว่าจะมาดูกันว่าข้างในแผ่นกรองของแมสตัวนี้นี้ทำงานได้มีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่านะ ตอนนี้เราจะมาดูกัน มาเรามาชำแหละกันนะครับผม ผมจะเริ่มจากการ เราจะไม่กรีดนะทุกคน เราจะมันมีได้อยู่ตรงนี้เราตัดได้ออกนะทุกคน เราจะเลาะ ออกนะทุกคน นี่ทุกคน สีเขาก็จะออก น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะ เนื่องจากฝุ่นนะทุกคน นี่ต้องกรีดยังไงเนี่ย เอาเลยฮะ เอาเลยฮะผมก็ประมาณนี้ฮะ แหละประมาณนี้แหละ นี่ฮะ ข้างในเขามีแผ่นกรองนะ เขาบอกว่าสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ทุกคน ดู ใยซะก่อน ผมว่าน่าจะกรองได้ เลยแหละ ใยของเขานะค่อนข้างจะหนาทีเดียว ผ่านครับผม ผ่านนะฮะ มีสามชั้นนะทุกคน ไม่ได้โกหกนะฮะ ถือว่าตรงตามที่เขา ให้ข้อมูลมานะฮะ สามชั้น ก็สำหรับการชำแหละใน อี พี นี้ก็สิ้นสุดลงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าหากคุณชอบและ ชอบวิดีโอนี้และสนใจ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอชำแหละใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับผม เรามาดูกันว่าใน อี พี ต่อไปเราจะเอาแมสตัวไหนมาชำแหละ